อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามคลิปใหม่ก่อนใครนะครับ
เมื่อ skill บินหนี
skill แม่มด
skill ต้องปลดล็อก
ส่วน skill hunter คือปลาไก่
ไก่ไว้หาคนมันจะไก่จะบอกว่าเราคนอยู่บริเวณนี้
อันนี้
เดี๋ยว
โอเคครบแล้ว
เดี๋ยว skill ปลาไก่
เดี๋ยวเราอัดเลยป่ะเนี่ย
มันจะเริ่มแล้วอีก17วิอ่ะ
เอาเหรอ
เดี๋ยวนี้ทำไมคุงไม่ชวนอ่ะ
ชวนแล้ว
เอาขาดเล่นเนาะ
เออ
ชวนแล้ว
จะเริ่มแล้วจะเริ่มแล้ว
แย่แย่แย่
10 วิ
ช้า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 
กดแล้วมันไม่เข้าเหรอ
เข้ามาแล้วเข้าแล้ว
เข้ามาแล้ว
แล้วเราแปลงร่างยังไงอะ
กดคลิกที่ของอ่ะคลิกซ้ายที่ของน่าจะได้เลย
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเรา
อันนี้เราเป็นยังไง
มันเห็นตัวเพราะว่าเราจะมุมมอง third view แล้วไม่ได้ first view ถ้าเกิดเป็นแม่มดนะ
เราเป็นอะไรไม่รู้
อันนี้สุ่มครับผมหมดนี้สุ่ม
อ๋อเป็น
ตอนนี้เป็น spectator
9
ก็คือถ้ากด ready ปั๊บจะพร้อมที่จะเล่นนะ
เร็วมากเลยเกมนี้
แต่แล้ว
โอเคสวัสดีครับ
เล่นยังไง
ลองเดินหาของแล้วลองดู
อ๋อเปลี่ยนได้กี่
เราออกมาได้หรือยัง
รัวๆเลย เวลาคนนี้แปลงร่างก็ต้องรอเวลาข้างบนเห็นเวลาปะ
พวกเราทำอะไรได้
ให้เวลาซ่อน15 วิปาของปาไก่คลิกขวาปาไก่ได้ แล้วก็อัด1 0เอาขาได้แล้วไป
โอ้
sora ไปหาของกันคนอื่นนะ
หาของหาอะไรล่ะ
ปาไปเรื่อยๆจนจะเจอ
แอบอยู่
หาที่ซ่อนอ่ะ
มาถึงก็เป็นแม่มดเลย
หาที่ซ่อนแม่มดได้ไหม
ใช่
อ๋อคนหาแค่2 คนเอง
แล้วอีกที่เหลือ
อ๋อคนหาที่2 คน
เอาเหรอ
ใช่ใช่
เห็นแล้วฉันเห็น
ไม่ฟังก่อนสมมติถ้าเราเข้าไปแล้วเราเปลี่ยนสิ่งได้ไหม
อ๋อนกอยู่ข้างบน
เปลี่ยนได้ไม่ได้ไม่จำกัดเลย
เห็นพี่ลินเห็นพี่กิต
อุ้ยเด้งว้าวรอดูมา ฆ่าบินได้ อุ้ยอะไร เมื่อกี้มีตัวเด้งขึ้นมาไม่รู้กัน
กดอะไรใช้ skill
คลิกขวาคลิกขวา
จะรู้ได้ไงว่า
คลิกขวาจะบินได้ครับ
ไก่
ดูไม่ได้
ทำไมตอนนี้
อู้
มีไก่ไก่
เฮ้ยเฮ้ยใครอะใคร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 เอาไม่โดนไปไหน
ฮะ
นี่แน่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 เปลี่ยนร่างกันจ้ะเปลี่ยนร่างกันจ้ะปาไก่มาเลยนั่นแหละเรียบร้อย gibpuri ลาก่อน
เดี๋ยวแล้ว gibpuri จะเป็นไอ้นี่บ้าง
ไอ้ไก่มันเป็นอะไร
ไม่น่านะไม่น่า
spectator
spectator ดู
กิฟอย่าบอกนะกิฟอย่าบอก
ไก่
ไม่บอก
อยู่แถวนี้ใช่ไหมอยู่แถวนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยว คันนี้อยู่แถวนี้
ก็ยิงไกลด้วยนะ อยู่ไหนวะข้างเกตอ่ะ
ผมรอปลาอยู่
เห็นอะไรอยู่แบบ
นกแม่งโคตรเนียนอ่ะ
ดูไงอ่ะ
เสียงนี่มันคืออยู่แถวนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
นกแม่งอยู่โคตรเนียน
แถวไหน
อยู่อะไร
ไก่บินได้
เออโคตรเนียน
ปลามั่วนี่
เทพมาก
เอ๊ะ นกแถวนี้แน่ชัวร์นกอะนกอะอีนกอะแต่ไม่รู้อยู่ไหน
นกอยู่นกอ่ะ
อยู่ในบ้านเปล่ามีประตูเข้าไหม
กิฟ
เธอได้สุดยอดมากเลยมุมเธอ
พี่เกสยังเรียน
เราเนี่ยไม่ขยับเลย
เฮ้ยตายสิ
ขยับดูขยับอยู่ไม่ใช่เหรอ
อย่าขยับอย่าขยับ
เฮ้ยไก่ alert ไก่ alert ไปแล้ว
อยู่ข้างบน
ไปแล้ว
โอ้ยอ่ะ
มันอยู่แถวนี้
เฮ้ยเขาไม่เห็นเขาไม่เห็น
แล้วนิวคุงทำอะไรแถวนี้
รู้ว่ามีอ่ะรู้ว่ามีแต่อยู่ไหนวะ
รู้ว่าเมียอยู่หา
พี่ลินรับปลอดภัยไม่ต้องห่วง
อย่าให้มันเป็นไฟหามันนะจะขำให้
หายากจังเลย
ปลอดภัย
ผมปลอดภัยที่สุด
แบบว่า งูเก๊คงแบบฆ่าตายหมกยก
ก็คือโซล่าสามารถทำได้กี่ครั้งอะเหมือนปลาเหมือนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่จำกัดปะ
อ๋อไม่จำกัดเหรอ
ไม่จำกัดแต่มันมีแบบร้อนด้วยมือร้อน
เดี๋ยวนะ
จะ
ดูยังไงดูไม่ออกแฮะ
โซล่า
เริ่มคิดออกแล้วแต่ว่า
โซล่าสู้ๆโซล่า
พี่โซล่าสู้ๆนะครับ
บอกอยู่แถวนี้
คนเดียวนะแย่
เออจริง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไม
ดูไม่ออก
เวลาเหลือ15 วินาที
เมื่อกี้เขาปามั่วมาแถวๆนี้นั่นแหละ
ไก่ alert ไก่ alert ไก่ alert นิว
ไก่โคตร alert
คือ newzkung อ่ะ
9
เคลี้ยงทุกอย่างเว้ย ยกเว้นเรา
นิวคุงเคลี้ยงทุกอย่างยกเว้นเจ๊ นิวคุงหันมาดูหันมาดู
ไปแล้ว
เออฮะ
โอ้
มันคืออันไหนวะ แผ่นไม้ไหนวะ
รอมาอยู่
เห็นอะไร
เออโคตรเนียน
เดี๋ยวนะ
จะ
ดูยังไง
โซล่าสู้ๆนะครับ
บอกอยู่แถวนี้
คนเดียวนะแย่
เออจริง
เย่
อะไรเนี่ย
เหยียบไปเหยียบมาเหยียบมาเหยียบ
ขนาดกล่อง
มาเป็นฝ่ายหามาได้รู้ว่าเป็นยังไง
อ๋อเออได้ได้ได้
ไม่เข้าใจหายังไง
คือมันซวยวันที่เราไปฝ่ายหาครั้งแรกแล้วเราไม่รู้ทีเล่นไง
เกตแม่งโดนเหยียบแล้วเหยียบเหยียบซ้ำเหยียบซ้
คือมันเนียนเกิน
เนียน
เราต้องการ skill เพิ่ม หัวหอมต้องเลเวล7ถึงจะได้สลิงก็เลเวล3
นี่คืออัดกันยังเนี่ย
อันแล้ว
และ
อัดแล้ว
โอเค
เอา test อีกเกม
เป็นตัวอะไรดี
ไม่ test แล้วเหรออัดเลยเหรอ
ก็อัดไปเผื่อใช้งาน
ก่อนก็ได้ถ้าเกิดไม่ชอบก็ไม่ต้องลง
มัน random ไม่ใช่เหรอครับพี่กิต
ผมแนะนำให้ spectator แล้วบินดูรอบๆ ความมั่นใจ
โอเค
ไม่นะ
มาแล้วดิ กูบินได้แล้วคุณพระ
ไม่
ใครเป็นคนหาเนอะ
ไปไหนดีนะอุ้ยกระเด้งกระเด้ง
ปลาไก่ตายปลาไก่ตาย
ไก่ใครอ่ะไก่
ไก่นี่เว้ย
บินได้
ปล่อยไก่ไงอ่ะ
ขี้ขวาขี้ขวา
นี่โคตรเนียนอันนี้
นี่พี่นิวผมเนียนเนียนมาก
อ้าวเกตเละเหรอเกตจ๋า
เกตเข้าห้องมาปุ๊บมาเจอเลยจ้า
เฮ้ยไปไหนอ่ะ ก็ว่าอยู่ทำไม
มีอะไรใครอยู่แถวนี้แน่
แต่
แถวนี้
การเห็นชื่อนี่มันสุดยอดมากเลย
ได้
ไปดีกว่า
แบบว่า
ไปแล้ว
ไม่เห็น
ไม่เห็น
ไม่ จุ๊กจุ๊กจะตายแล้ว
ลอยโคตรลอย
เรียบร้อย
นั่นไง
นี่คนหนึ่งใครอ่ะ
ไก่จ๋าไก่จ๋า
ไก่จ๋า
อีกคนหนึ่งนี่ใครอ่ะ
อีกคนหนึ่ง sora ไง
ไม่ผมก็ซ่อนนะ
อ๋อ sora
ไก่จ้านี่อยู่นี่เปล่าอยู่นี่เปล่า
Oh no กิฟกิฟกิฟหา
ใช่เรากับพี่กีดแล้วพี่
ตรงนี้ไม่มีเหรอ เฮ้ย ไก่
โอ้โหไม่หาคนยาก
โอ้โหนี่คือความเนียน
ลาก่อน
จังแม่งโคตรเนียน
เฮ้ยไก่หายไปไหนวะ
เสียงอะไรวะ
พี่นิวนี่
เสียงใครเด้งดึงก็ไม่รู้
เด้งเด้ง เอาเงี้ยคุณกิฟต์ปาดเลยผมว่าผมเด้งดีด้วย
ฉันได้ใจ
มีคนเนียนมาก
โอ้โคตรเนียนตรงนี้โคตรเนียนเลย
ไก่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 
ไก่ไก่ไก่
นิวคุงแม่งสุดยอด
ไปได้ยังไง
ไม่รู้
ดูมุมคนอื่นยังไง
เฮ้ยไก่มัน
มันดูไม่ได้
โอริคาร่านี่พี่เกตใช่ไหมครับ
ฮะ
หรือนก
โอริคา
ผมเอง
คนนี้กระทง
ใครไปอยู่ โอ้โห เอาล่วงลงมาเดี๋ยว
เฮ้ย
ลูก
แล้วมันมองเห็นด้วยนะ
อย่าพึ่งอย่า
นกแม่งก็เนียน
อย่าลง อย่าลงอย่าลง
แล้วกระดุกกระดิก
โอ้โห
ผมจะไปหาซันต้า
เฮ้ยเห็นแล้วงั้นแหละ
แล้วทำยังไงให้ลอยได้อะ
ที่ขวาขวาโอ้โห
ก็เห็นแล้วนั่นน่ะ
เห็นแล้วน่ะเห็นแล้วน่ะเฮ้ยปีนไม่ได้
กำลังแล้วกำลังแล้วกำลังเอ้ยลงแล้ว
อะไรแล้วอะไรแล้ว
ไปแล้ว
ลงแล้วลงแล้ว
กลิ้ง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 เอาแล้วครับ ยังเนียนต่อได้ไหม
เนียนต่ออยู่เนียนต่ออยู่
ไม่น่าได้
ไป
สิงกองบินได้
ไม่ได้ไม่ได้
แต่เอือตาย
แม่แปลงต่อหน้าต่อตาเลยได้ยังไง
ขีดโคตรโหด
เดี๋ยวตั้งแต่ตา
เฮ้ยไก่ขนาดนี้
ไก่อเลิศ
ไก่อเลิศแล้ว
ไก่อะไรไก่อะไร
ไก่น่าลอง
ไหนพี่กิฟอยู่ไหน
หายากครับ
หายากโคตรเดี๋ยวก็นอมเดี๋ยวก็ได้เป็นเล่นไปเรื่อยๆก็ได้เป็น
ตรงนี้ยัง alert อยู่นะยังไงนะ
โซล่าระวังนะโซล่า
ที่ทุกคนแบบผ่านไปผ่านมาแบบทำไมทุกคนไม่รู้ว่ามันง่ายมาก
ใช่ของลินจังแม่งโคตรแบบเนียนเหมือนเกตเมื่อกี้
ชิ้นมาเริ่มเทิมเลย
ตอนแรก
ลินจังเป็นเก้าอี้ที่ใหญ่มาก
ไก่ยัง alert อยู่
ไก่เคย
โซล่าโซล่า
ไก่ alert
เรียกชื่อทำไมล่ะครับ
ไหนวะ
โซล่าไม่น่าแอบตรงนี้เลยอะโซล่าไม่ได้อยากบอกใครเลยจริง
จ้า
พี่กิตคุณ
แต่ละคนนี่รักกันเหลือเกิน
พี่โซลานี่เหมือนกับพี่เกต
รอบที่แล้วใช่ไหม
พี่ลินเอาแล้ว
ลินจังแม่งไล่ไป
บ๊ายบายครับ
สวัสดี
มาก้อนเลย
มาเซฮายข้างบนเย้สวัสดีโซล่าเจ็บไม้อาจจะเจ็บไม้
ตายแล้วปลดล็อกรางวัลด้วยเหรอเนี่ย
นี่โอ้ยได้เสื้อใหม่
ได้เสื้อใหม่
โอ้ชุดใหม่
ใช่ได้เสื้อ
แสดงว่าได้เหมือนกันหมด
บาร์เทนเดอร์
ไม่ได้เสื้อของอันนี้ใช่
มันเป็นตามเวลมั้ง
สุ่มใหม่รอบนึง
โอเคมา Hide and Seek ทีม
อันนี้อย่างน้อยก็รู้แล้วว่า
ข้างหลังนี่คือปิง
หาแบบแถว
ใช่ใช่ปิง
ที่ภาษาญี่ปุ่นอะคือโซล่าเหรอ
ใช่
ปิงของ newzkung ทำไมศูนย์อะ
เป็นหัวเซิร์ฟ
ก็คนเปิด
หัวเป็นหัว
เซิร์ฟ
อ๋อแล้วทำไมของเกตเยอะสุดเลยอะ
เป็นกลางไง
เป็นหางเซิร์ฟ
ลินจังเยอะกว่า
แปลงร่างต่อ
มาแบลมาแบล
โอเค
มาเราจะจับให้หมดเลยนะเราจับหมดทุกคนเลยนะ
เอาอะไรดีเนี่ย
ตัวนี้แหละ
จับให้หมดเลย
ตีพุงไงอ่ะ
ตีพุงคืออะไร
ตีพุง
ตีพุงอ่ะ
ขึ้นยังไงวะน้องขึ้นยังไง
ไปไงไปไง
กดขวากดขวา
ไปไป
ขวารัวๆเหรอ
ไปทางไหนวะเนี่ย
ค้าง
โอเค
เออนี่ไงนี่ไงทางออก
ที่ลินกดที่ขวาเพื่อเช็คปลาไก่เช็คอ่ะถ้ามัน
อ๋อเช็คได้เหรอ
มีคนใช่ใช่ใช่
จะปลาไก่แล้วไก่ก็จะ alert แถวนั้น
ใช่
ถ้าเกิด
มันจะมีเครื่องหมายตกใจขึ้นหัวใช่ไหม
ใช่ถ้าเกิด
มีออร่าสีเหลืองอ่ะ
ถ้าเกิดไม่มีคนแถวนั้นมันก็ไก่ก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แล้วไก่ก็จะ10 วินาที delay 10 วินะ
เดี๋ยวใครแปลงแล้วเป็นอะไร
ทำไมเราอ๋อมันคืออะไรอยู่ๆก็เด้ง
มีไม่น่าแถวนี้
มันจะมีตัวเด้งอยู่นะตัวเด้งกับขึ้นฟ้าได้ระวังด้วย
เขาน่าจะแอบบนหลังคากันหมด
เฮ้ยเราไม่เก่งเรื่องการหาด้วยดิ
ค่อยหาไปเดี๋ยวก็เจอ
หาไปหาไป
คลิกขวาไปเรื่อยๆดีเลย์ไป10 วิ เราจะค่อยๆเจอพลังงานบางอย่าง เป็นวงๆเหลือง
พี่ลินแถวนี้มี
การมีใคร
พี่โซ
ทำลายข้าวของ หา
เรา แบบ เราเห็นรอบข้างนะ
ใช่
แต่เรารู้สึก
ไหนนะ
ทำไมรอบๆแกไม่มีเพื่อนเลย
มีข้างบนไม่ใช่เหรอ
อ๋อกิ๊บอยู่ใกล้ไหมเหรอ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
ไม่มี
ทำไมเหมือนชะตากรรมมันช่างโหดร้าย
เจ๊อยู่ใกล้เรา
มันอยู่ตรงไหน
ไม่ได้ใกล้มาก
เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวไปหา
อ๋อเห็นแล้ว
เงยหน้ามองฟ้า
ทุกคนเลย
ตากรรม
แต่ไม่เห็น
บินยังไงอะเวลาเราจะบิน
ใช่พี่โซล่า
คลิกขวาแล้วก็เริ่มบิน
กี่ทีอะ
ทีเดียวมันจะมีดีเลย์ขวาล่างอ่ะ10 วิพอคลิก
หมายถึงเราเป็นคนอย่างเงี้ยหมายถึงเรา
บดบินไม่ได้ต้องขึ้นตัวเด้ง
คนต้องเด้ง
มันจะมีตัวเด้งอยู่พวกที่มัน
อ๋อต้องไปหาตัวเด้งเหรอๆทำไมเรา
มีจุดปะๆดำ
ใช่ใช่มันยากมากเลย
คลิกขวาเพื่อบินนะ
เรียบร้อยเป็นหนังสือเล่มเล็ก
ไปซะเลย
โอ้ my god ทุกคน
ทำไมแอร์มือสายหลบในจุดที่มันปลาโดนยากแล้วก็ยังปลาโดน
เราโคตรเนียน
เอ้ยเนียนเหมือนกัน
อยู่ตรงนี้แล้วไก่อยู่ตรงนี้ก็คือมัน
มีแสงขึ้นเลยนะ
ถ้ามีออร่าแสดงว่าอยู่ใกล้
เนียนมาก
เฮ้ยยังไงนี่
เฮ้ย
อ้าว เห็นขยับได้เหรอจ๊ะอุตส่าห์แอบมอง อุตส่าห์มองดีเลยอยู่
วันนี้พี่กิต วันนี้พี่กิต
ทำไมไก่อยู่แถวนี้อะ
เด้งแกจะบอกว่านกกับกิฟนี่เขาเด้งทั้งคู่นะเขาสายเด้งนะ
เด้งยังไงอะ
ตรงนี้ไม่มีใช่ไหม
โดดไปโดดมา
เดี๋ยวไอ้เกม โอ้โห
อุ้ย
อะไรอะไร
พี่กิต
แถวไหนนะ
นินจังนินจังมันมีถิกด้วยนะ
อะไรนะ
มีถิกก็คือปลาไก่แล้วว่านินจังลองตีไก่ไปเรื่อยๆปลาไก่ไปเรื่อยๆมันจะมีถ้าเกิดว่าไก่มันไปเรื่อยมันจะมีออร่าเปลี่ยนที่นะถ้าเกิดอยู่ที่ที่มีพื้นที่อ่ะ
ไม่ควรมาที่นี่
คือคุมไก่ไปเรื่อยๆก็ได้มันจะได้
จริงเหรอ
เกตได้เหรอ
ซ่อน
แถวนี้
นั่นไงมันมี
ซ่อนไม่สงสารคนหาเลย
ก็คือไก่ แถวนี้มีคนนะพี่ลิน
ใช่ถ้ามีออร่า
จะบอกว่าที่ที่เกตแอบเนี่ยเนียนเนียน
นี่ไงเจอแล้ว
โอ้รอพี่ได้
บินหนี
บินหนีความบิน
ไปไม่โดน
คุณหลบข้างบน
ก็แต่จุ๊บ
จุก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 
โอ้ตายแล้วหมดตายแล้วหมด
ลอยป้าตาย
อีก3คนไหนวะเนี่ย
พี่กิตดูเกตดิพี่กิตดูเกตดิ
โอ้แอร์กี่อยู่ใกล้
เฮ้ยแองกี้แบบ
จริง พี่ลินผมโคตร
พี่กิตครับพี่กิตมาดู
โอ้ยไปอยู่แบบนั้นได้ไงอะเกต
พี่กีดครับอย่าดูแต่เกตครับมาดูคุณกิฟด้วย
กิฟอยู่ไหนอะ
แอบกันแบบว่า
วันแต่ตรงนี้คืออะไร
ไม่สงสารคนหาเลยสักนิด
เอ้ยโดดออกไป
เฮ้ยแถวนี้ใครวะ
เวลาเหลือ5 วินะ
ไหน
แถวนี้มีแต่ไม่มีเวลาแล้ว
เดี๋ยวตอนเดี๋ยวคือตอนบินมันมีเสียง
สรุปเราไม่ได้ทำอะไรเลย เหมือนแบบ1 ต่อ 6อะไรเงี้ย
โอ้
โห
สีส้มรัว
ๆ
ไม่เป็นไรรอบหน้าเอาใหม่นะพี่ลิน
ได้พี่ลินกำลังงงๆอยู่เลยว่ายังไงแล้วเรารู้ยังไงว่าเราจะเจออะไรอย่างงี้
อ๋อถ้าไก่มันตกใจก็คือแถวนี้มีคนเราก็ต้องหาแถวนั้นแหละ
ใช่
เอาตรงๆ
ถ้าเราปาโดนทีนึงมันก็จะมีแสงม่วงๆพร้อมกับเสียง
เอาตรงๆ
แสงแห่งความเกย์
ไม่น่าจะเจอคุณกิฟกับเกตนะ ไม่น่าจะเจอคุณกิฟกับเกต
ทำไมกิฟเกตไปแอบตรงไหน
อยู่ในร่องบนหลังคา
ของผมก็ย้ายไปหาพี่โซล่าพอพี่โซล่าไปแล้วผมก็ไปหาพี่กิต
ตรงนี้มันลำบากความสวยไหมเนี่ย
นั่นน่ะสิ
และหยอ
ไปไหนพาคนตาย
เอาอีกแล้ว
เย้
เป็นคนหาได้ไหมคุณกิฟ ชัวร์
เป็นคนหาสักที
ผมมีชั้นบนด้วยเหรอ
โอ้อันเบอร์เริ่ม
อันบรูม
นี่เหมือนได้ยินเสียงมันบินบินอยู่แถววัดนี้ ทำไมต้อง
มันขึ้นไม่ได้เดี๋ยวจะเย็น
เราด้วย
ชิบหาย
ไม่
อ้าวประตูนี้เปิดได้
เป็นกิฟเอากิฟเป็นเหรอกิฟผสมเป็น
เฮ้ย ตกใจอะไรเนี่ยเดี๋ยวคนใช่เหรอใช่เหรอมันบินใช่วะ
เป็นหนึ่งใจเย็นแป๊บนึงใจเย็นแป๊บนึง
คนนี้
เสียงอะไรวะ
พี่กิตทำอะไร
ดึบไงดึบดึบดึบอยู่ดึบอยู่
ดึบมานี่ดึบมานี่
ดึบอยู่เหมือนกัน
ดึบอยู่
เดี๋ยว
เราจะปล่อยเขาเล่นสนุกแล้วกัน
นี่แหละพี่กิตเนียนเนียนเราเนียน
ใจเย็น
ใบให้เป็นแก้วน้ำเป็นแก้วน้ำ
โอ้โห
ชิบหายเป็นแก้วน้ำเนี่ย
โอ้
เรากำลังวิ่งเล่นอยู่
ไม่ได้เป็นแค่คนเดียวเลยนะ
โอ้ยโอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ว่าไอ้เอาหูยเศษขยะที่ต้องวางทางกันเลย
ดึบดึบเลยดึบไป
ดึบดึบดึบ
สวัสดีครับพี่เกต
หายไปไหนแล้วเนี่ย
สวัสดีเนาะสวัสดีลิจ้า
ใจเย็นสิกำลังคุณกิฟกำลังแปลงร่างเล่นอยู่เลย
ไปซะแล้ว
ยิงจากไหนเนี่ยคุณกิฟ
อยู่บนหลังคาเนี่ยแหละ
อ๋ออยู่บนเหรอ
เฮ้ย
ขึ้นมาได้ไงเนี่ย
ปีน
ตายแบบไกลมาก
ไปอยู่แถวนี้ไหมนก
กำลังแปลงร่างมันเพลินๆเลยเอาหาเลย
รู้ไหมแม่มด
ไหนมาดูพี่ลินหน่อยสิ
เป็นไรอ่ะเป็นไร
คุณกิฟนี่ปาดข้างบนนี่โหดมากเลย
เอ้ย
พี่กิตโอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยยังมีอยู่เหรอ
เป็นแก้วน้ำ
เป็นแก้วน้ำเหมือนกันแก้วน้ำ
โยนดาว
ไก่มันร้องข้างบนอยู่ข้างบนเลย
ไก่หิวข้าว
พี่เกด
พี่ไก่
เอาแล้ว
ไม่ไปไหนแล้ววะโอ้ทะลุทะลุปั๊บปั๊บ
Oh my god Oh my god
กิ้งกิ้งพี่กิตต้องกิ้ง
กิ้งไว้ก่อนก่อนไว้
ลิ้นจับไปไหน
อันเล็กกระตีเดียวจะตายยังไง
อย่าไปใกล้จาก
Rolling Stone Rolling Stone
Rolling Stone
Rolling Stone เราใส่จุ๊บ
เดี๋ยวซ้ายปะโถยก้อนหินนี่แม่งปลา
เฮ้ย Rolling Stone
Rolling Stone
หาพี่กิจเจอยัง
เจอแล้วปลาอยู่ใกล้ตายแล้วเนี่ย
ปลาโดนแน่นอน
เอาเหรอ
กิ้งกลับมาแล้ว
พี่กิต ทำอะไรเนี่ย
เดี๋ยว
จุ๊กไอ้จุ๊ก
กิฟตามรัว
พี่กี
ไปไหนแล้ววะ
พี่กิตเป็นชิ้นมาเริ่ม
ๆเฮือตาย
แดงมันแดง
โจ๊ก
พี่กิตแบบวิ่ง
โจ๊กครับขอโจ๊กเลยครับ
ใช่
ขอโจ๊ก
วิ่งละลานคนอื่นสุดเลย
วิ่งผ่านทุกคน
เฮ้ยไม่ใบ้ไงไม่ใบ้ไง
แถม
พอเข้าโอ้มีในห้องเลยเหรอโอ้
กระแทกกันเลยที
ต้องรอไก่มันช้าเดี๋ยวจะปาหาคนได้ที่ตาย
มีห้องน้ำ
10 วิเอง
เดี๋ยวมีห้องน้ำด้วยเหรอ
มีครับ
ห้องน้ำ
ตอนนี้คือมีด่านเดียวคือด่าน
ไม่มี7ด่านมี7ด่านเดี๋ยวนี่ผมตั้งด่านนี้ไว้
โอเค
กิฟมีสัญญาณไก่อะไรไหม
ไม่มีเลยเนี่ยไม่ไปไหนกันนะเฮ้ย
หลบไหนกันเนี่ย
สังเกตหลังคา
เฮ้ย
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 เฮ้ยยังไงยังไงยังไง
ยังไงครับ
ตื่นตื่น เมื่อกี้โดนฉกกันเนี่ย sora ก็เช่นกัน
แล้วแล้วแล้ว
เฮ้ย
ผมจะบอกว่า
โดนฉก
ถ้าเกิดเหยียบหิมะรอยมันจะหายไปนะเอาไว้ดูรอยเท้าได้
ไป
ใช่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยปาโดน
rindere หลอด เอาฆ่าได้
gibpuri คิว rindere
โอ้ ปลดล็อกฮุกแล้ว
ผม skill ใหม่ของ hunter
แต่ไก่จะหายไปเนี่ย
จริงเหรอ
เลือก skill ได้ไหมเลือกขวาด้านขวา
ถือว่าตายหรือว่าลอย
อ๋อให้เปลี่ยนด่านไหมหรือว่าเล่นต่อ
เฮ้ยลองเปลี่ยนด่าน
ก็ได้
เออลองเปลี่ยนด่านเปลี่ยนด่าน
มันต้องออกกันนะ
นมกับพุงกับเพื่อม
คนหน้าอก
โคตรเท่
เฮ้ยน้องโชว์ขน
ผมซื้อ
เพื่อความเซ็กซี่
แต่ถ้าเกิดว่าใช้ฮุกมันจะหายาก
ฮุกก็จะไม่มีไก่
ต้องไก่คนหนึ่งพกคนหนึ่งเหรอมั้งครับ
แล้วสลิงกดอะไรเนี่ย
ที่ขวาเหมือนกันแหละ
น่าจะ
ฮกนี่คือใช้ยังไง
ขวาเหมือนกันแหละแต่ว่าต้นสูญเสียไก่
เขาบอกว่าเอาไว้
ไว้บินไว้ขึ้นที่สูงไง
พี่เกสครับ เดี๋ยวเราจะใช้แผน
ด่านนี้ไม่
ได้
เดี๋ยวด่านนี้ไม่น่าเหมาะกับสลิงนะมันไม่ค่อยมีอะไรปีนป่าย
นั่น
ทำไมมันดูโล่ง
มันโล่ง
มันดูโล่ง
เอาไว้แบบกัน
ทะเล
ตอนนี้เราอยู่ที่ด่านหิมะใช่ไหม
มีเรือ
จะเป็น
แปลงร่างเป็นเรือ
ไม่ทราบเหมือนกัน
เราไปบอลมนุษย์หิมะด้วยกันไหม
โอลาฟอยู่ไหนอะ
Hold it back and
โอลาฟอ่ะ
มาแล้ว
อ๋อมาแล้ว
แปลงร่างที่แปลงร่างดู
ไม่ได้เป็นจุกเหยียบ
ไปอยู่ไหนดีวะเนี่ย
สวัสดีเนาะ
เราไปหา
เราต้องเป็นไอ้นี่
ต้องหาที่ซ่อนเนียนๆดูกัน
แล้วเราไปได้เลยปะเนี่ย
เวลาด้านบน
ไม่เคยหาต้องทำยังไงอ่ะ
แปลงเป็นบ้านดีกว่า
เอ
ทำยังไงถึงจะเพียง
ผมคิดกวาง
ทำยังไงถึงจะเนียน
พี่เกส
นั่นสิ
กลางอ่ะมันต่อยได้นะไม่ต่อย
อ๋อ
นี่ฟันเนี่ยน่าจะแรง
นี่มันต้องหลบอย่างนี้
มาเลย
ไปแล้ว
ยังไม่รู้จะซ่อนไหนดี
มีคนลอยฟ้า
บินได้ด้วย
มีคนบินได้
Let it go
มีใครเป็นโอลาฟไหมโอลาฟ
Let it go
เขาหาของกิฟต์อะ
คุณกิ๊ฟเป็นอะไร
and
อะไรวะหาอะไรเรา
เหมือนเห็นเลยแป๊บ
ในมุมมอง
ผมเห็นอะไรกลิ้งเห็นอะไรกลิ้ง
เห็นคุณกิฟมันไกลไป
อะไรเอ่ยหนังสือ
อะไรแหลมๆมันอะคุณกิฟ
โอ้เห็น rindere เลยละ
เห็นใช่ไหม
เด้งดึงดึงดึงอยู่ไหนกัน
โห
หาไม่เจอ
พี่ยักษ์ลอยฟ้า
โอ้ยมีฮุกด้วย
ฮุกด้วย
เอาฮุกได้ด้วยอ้าวฮุกก็ไม่มีไก่เนี่ย
ใช่
จะหายากกว่าเดิม
เดี๋ยวมีถ้วยใส่ไอ้นี่ด้วยเหรอ
ใส่อะไรครับ
ถ้วยใส่ขนมปังอ่ะ
จริงเหรอ
อยู่ไหนทุกคน
ไม่
นี่อยู่ไหนจ๊ะ
อยู่ไหนกันครับ
เงียบกันเชียวนะแหม
โอ้โหฮุกขึ้น
อ๋ออยู่ใน game witch It ครับ
เงียบเพราะว่า
เชียว
เขาอยู่แถวๆนี้เลย
ได้ถ้าเกิดเงียบๆแสดงว่าอยู่ใกล้ๆนั่นแหละ
ใครเจอใคร
แล้วเหรอ
เจอแล้วจ้า
จุ๊บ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 
พี่กิตวิ่ง
หยิบบาเร็ว
โอ้อะไรนี่
ตายแล้วตายกลางอากาศ
ไปแล้วดึง
จุดพลุจุดพลุ
จุดพลุอ่ะจุดพลุอ่ะ
ผู้สวยงามอลังการมากเลย
โอ้โหยากเหมือนกันนะไม่ใช่
เวลาหาเท่าไหร่นะครับ
5 ทีรอบนี้5 ที
5 นาทีที่ผ่านไป2 นาที
2 นาทีได้คนนึง
2 นาที
มีใครแปลเป็นปลาใครแปลเป็นปลา
เดี๋ยวมีด้วยเหรอ
เดี๋ยว
อ้าว
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
อยู่แถวนี้
เราจะกลับไปดาวพฤหัสได้ไงเนี่ย
เดี๋ยวแล้วศพตายคาตายคาโอ้ยเรือ
เย้เย้เย้
ผมสัมผัสได้ว่าต้องมีคนแถวนี้
ใครเป็นคนหา
ใคร
ไก่
โอ้คุณเก
นก
นกกับใครอ่ะ
ผมเองพี่เกส
พี่เกดเจอป่ะ
เจอไปหนึ่งแล้วไง sora เอาอิเบียบิอียาชิชาเฮยไง
โอ้โห ชื่อ
เฮ้ย newzkung จุกสุดยอด
ตอนแรกอยู่ไม่อยู่ขนาดนี้นะ
นกขึ้นไปบนนั้นเลยนกดีมาก
แต่กลัวเกินเมื่อกี้มีคนผ่านหลายรอบแล้ว
เดี๋ยวสี
นกตาถั่วน
กนกนกนก
อะไรวะ
ถั่วจังเลย
เดี๋ยวโอ้โห โอ้โหนี่ค่อนโลกเลย
ผมแวว
แวบใครเขาเป็นสไปเดอร์แมนบินก็ผม
เขาเอง
คือแบบไม่มีใครคิดจะมาหาตรงนี้แน่ๆ
ไม่มีใครเล่นไก่เลยไงหาไม่เจอเจอยาก
ไม่เอาไก่มา
ไม่ปลาไก่ทำไมไม่ปลาไก่กันนะ
เห็นอันใหม่มา
เอาสลิงมาแทน
เอาสลิงมาแทนแล้วสลิงไม่ได้ใช้
อ๋อไม่ได้เอาไก่มาเหรอ
ใช่
สลิงในแมปที่มันไม่ต้องใช้ด้วยนะ
เพราะว่าเราไม่รู้ด้วยไงว่าใครจะเป็นแบบ
ใช่ใช่
เป็นคนหาทั้งสองคนใช่ไหมล่ะ
แย่แย่
มาเพื่อให้ถูกเหยียบย่ำเลย
คุณนิวนี่ดูอยู่ไม่สุขอะ
หนุกดี
เฮ้ยมันลื่นมันลื่นนะ
อยู่ไม่สุขอยู่ไม่สุข
น้ำมันลื่นนะเนี่ย
เป็นไรยืนเหม่อวะเมื่อกี้
ย้ายจุดได้ด้วย
เฮ้ยมันลงน้ำได้นะมันลื่นได้นะดูดิเห็นมันลื่นปรึ๊ดปรึ๊ดปรึ๊ด
เล่นปลืด
เออยู่ไม่สุขเหรออยู่ไม่สุขเหรอ
แสดงว่าต้องดูดิบ
นิวคุงไปกัน
ไหนเฝ้ามองอยู่
ได้ไม่ใช่
โอ้มีจุด
เฮ้ยจะหมดเวลา
คือถ้าเนียนไปก็มันก็
จุดหน้าลองลงไปด้วย
จะเละ เอื้อตาย
ถ้าพี่ลินอยู่
ทำไมพี่ลินอย่างนั้นน่ะ
ว่าจะไม่ขยับแล้วอ่ะ
แต่พอขยับปุ๊บข
ยับเลย
เฮ้ยเราต้องขยับเลย
แต่พี่ลินอยู่ต้องมีพี่กิ๊
ได้ข่าวว่าเราสองคน
ไม่ได้อยู่ใกล้กันเลยจ้ะ
ใช่อยู่ห่างกันคนละโลกเลย
พี่อยู่ใกล้ newzkung อ่ะ
นี่ไกลแล้วเหรอ
ใกล้แล้วแหละใกล้ที่สุดแล้วแหละ
ไกลที่สุดที่จะทำได้
ของเราไม่โดนปลารอบแล้วแต่เลือดเราไม่ลดอ่ะ
เกฟถามหน่อย
แอร์กี่ที่ปล่อยเมาส์อ่ะ aiirki บอกเลย
ปล่อยเมาส์มานานแล้วเนี่ยนั่งดื่มน้ำอยู่เนี่ย
โอ้โหแม่งโคตร
ปล่อยเมาส์กินข้าวรอแล้ว
เดี๋ยวกี่อยู่ไหนวะ
คือแบบไม่มีใครมายืนใกล้ๆ
ของแวว
เซเวสุดท้าย
ยังหาไม่เจอเลยเนี่ย
เธอไม่ร้อนเหรอ
อยู่ฝั่งนู้น
ร้อน
ไม่มีใครมาแถวภูเขาน้ำแข็งเลย
เขาน้ำแข็ง
เกี๊ยวพอดี
กี่แล้ว
เรา
อยู่ไหน
เดี๋ยวไม่ได้ซื้อเหรอ
น้ำแข็งละลายเลย
คุณกิ๊ฟโดน
อ้าว
คุณกิ๊ฟโดนไฟจากเทียนลนด้วย
คือเกสอะยิงกิฟแล้วใช่ไหมแต่ไม่โดน